ไงคะ ฉันชื่อว่าคลอเดีย บอกหน่อย คุณอยากมีโลกของตัวเองไหม แบบทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณคิดนะคะ ไม่มีใครอยากทำร้ายคุณ มีแต่คนดีๆเท่านั้น คุณเคยคิดว่าของแบบนั้นมีจริงไหม ก็ฉันเคยมีโลกแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่าเวลาผ่านไปมันก็ส่งผลเสีย เป็นยังไงเนี่ยเหรอ ก็กดติดตามช่องนี้นะคะ แล้วฉันจะเล่าเรื่องเหลือเชื่อให้ฟังเอง ฉันอาศัยอยู่กับพ่อแม่และพี่ชายในพื้นที่ชนชั้นล่าง เราอยู่บ้านเล็กๆ และยิ่งนานยิ่งผุพัง แต่พ่อของฉันก็ซ่อมไม่ได้เพราะว่าเขายุ่งกับการหางานเล็กๆน้อยๆ ใช่ค่ะบ้านเรายากจนมาก พ่อฉันเหนื่อยตลอดเวลาและแม่ฉันก็ไม่มีความสุขด้วย พ่อแม่เลยเอาทุกอย่างมาลงฉันกับพี่ชาย ฉันจำไม่ได้เลยว่าแม่เคยพูดจาดีๆกับฉันบ้างหรือเปล่า หรือว่าพ่อเคยซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆอย่างช็อกโกแลตมาบ้างไหม พี่ชายฉันโตมาขี้โมโหและใจร้ายเพราะว่าพ่อแม่เลี้ยงเราแบบนั้น พี่ชายชอบเรียกชื่อฉันแล้วก็สั่งให้ฉันทำงานบ้านทั้งหมด ฉันฝันว่าอยากหนีออกจากบ้าน แต่ถ้าฉันหนีฉันก็ไม่รู้จะไปไหนก็เลยต้องจำใจอยู่ ที่โรงเรียนฉันก็เป็นคนชายขอบ แต่งตัวซอมซ่อไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าสวยๆทำให้เพื่อนร่วมห้องหลบเลี่ยงฉันและไม่ยอมรับฉันเข้ากลุ่ม เพียงคนเดียวที่เคยอยู่เคียงข้างฉันก็คือเพื่อนสนิทชื่อว่านาโอมิ สถานการณ์ของพ่อแม่เธอไม่ต่างจากฉันเลยค่ะ ก็นาโอมิเข้าใจดีว่าชีวิตฉันเจออะไรบ้างและเธออยู่เคียงข้างฉันเสมอ ฉันบ่นเรื่องชีวิตตัวเองให้เธอฟังพอให้รู้สึกสบายใจ วันหนึ่งเธอบอกว่าเจองานอดิเรกใหม่แล้ว เธอบอกว่าช่วงนี้ติดเกมชื่อ The Sim คุณคงรู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่สำหรับฉันมันเป็นของใหม่สุดๆเลยนะคะ นาโอมิให้ฉันดูว่าเธอสร้างโลกของตัวเองยังไง และเล่นให้ฉันดู เธอสร้างตัวละครเหมือนกับเธอเป๊ะเลย มันเจ๋งมาก ฉันอยากลองเล่นทันที ฉันมีแล็ปท็อปเก่าๆที่ได้จากพี่ชาย ฉันก็เลยลงเกม The Sims ลงไปแล้วเริ่มเล่น ฉันสร้างตัวละครที่เหมือนกับฉันเป๊ะๆ สร้างบ้านของเราด้วยนะ แต่ว่าบ้านในเกมสะอาดและก็น่าอยู่ ฉันสร้างแมวด้วยเพราะว่าพ่อกับแม่ไม่เคยให้เลี้ยง และแน่นอนว่าฉันสร้างพ่อกับแม่และพี่ชายในเกมด้วย พ่อแม่ในเกมสุดยอดไปเลยละค่ะ พวกเขาไม่เคยด่าฉันแถมยังสนใจชีวิตของฉันอีกด้วย ส่วนพี่ชายของฉันก็เขาเป็นพี่แสนดีเลย ดีอย่างที่ควรเป็น แล้วสั้นๆ คือฉันติดเกม The Sims ทีเดียวเลย และใช้เวลาทั้งหมดกับการเล่นเกม นี่แหละก็คือชีวิตที่ฉันวาดฝันเอาไว้ ฉันเปลี่ยนทุกอย่างที่ไม่เหมาะกับฉันได้ ฉันอยากให้ชีวิตจริงเป็นแบบนี้จัง แต่ว่าโลกนอกเกมนั้นสิ่งที่รอฉันอยู่มีแต่บ้านที่เศร้าหมองพ่อแม่ที่โกรธตลอดเวลาและโรงเรียนที่ฉันโดนกีดกัน ก็นาโอมิกับฉันก็เลยเป็นแฟนเกม The Sims เพราะแบบนั้นค่ะ เธอเอาโลกที่สร้างมาให้ฉันดู ส่วนฉันก็อวดของฉันกลับบ้าง พวกเราใช้เวลาเล่นเกมเป็นชั่วโมงและปรึกษาชีวิตในเกมกัน วันหนึ่งเธอวิ่งมาหาฉันพร้อมกับข่าวน่าตื่นเต้น เมืองของเรากำลังมีเทศกาลคอสเพลย์และพวกแฟนเกม The Sims ก็จะไปงานด้วย เราอยากมีส่วนร่วมในทันทีเลย แต่เราจะแต่งชุดแบบไหนดีล่ะ พ่อแม่ฉันไม่ให้เงินไปทำชุด และพี่ชายก็ไม่ช่วยแน่ ฉันต้องพึ่งพาตัวเอง ฉันก็เลยคิดไอเดียว่าจะทำชุดที่มันทำง่ายๆ แต่ว่าดูเจ๋งออกมา ฉันหากระดาษลังแผ่นใหญ่ได้ที่สวนหลังบ้านและหยิบสีเก่าๆออกมา หลังจัดการ 2-3 ชั่วโมง costume ของฉันก็พร้อมแล้ว ฉันวาดพิกเซลเบลอๆที่ใช้เป็นเซ็นเซอร์ในเกม และข้างบนหัวของฉันก็แขวนเพชรสัญลักษณ์สีเขียวของ The Sims ไว้ด้วย ฉันมองตัวเองในกระจก <laughs> ฉันพอใจกับผลงานที่เสร็จแล้วมาก นาโอมิกับฉันเดินทางไปที่งาน ที่นั่นมีแฟนเกมเหมือนกับฉันหลายคนเลย สุดยอดเลยล่ะค่ะ ที่มีคนเหมือนกับเราเต็มไปหมดเลยอะ costume ของฉันไม่เหมือนใครเลย ฉันก็เลยมีคนให้ความสนใจมากทันที บางคนก็บอกว่าฉันดูเท่ ส่วนบางคนก็ยิ้มและทำทีเหมือนว่าฉันเป็นบ้า แต่ฉันไม่สนหรอกเพราะว่าฉันชอบที่ตัวเองทำนะ แต่ว่าเมื่อกลับบ้าน ฉันก็กลับมาเศร้าเหมือนเดิม แม่ฉันทักและเข้ามาถามว่าทำไมฉันถึงไม่เก็บกวาดห้อง ฉันบอกว่าไม่มีเวลาเดี๋ยวจะทำให้ แต่แม่กลับดุด่าฉันที่ไม่ช่วยงานบ้านเลยสักนิดเดียว ฉันไม่มีอารมณ์สนุกเหลืออีกแล้วอะพี่ชายก็เข้ามาผสมโรงกับแม่แล้วบอกว่าฉันเอาเวลาไปเล่นเกมแล็ปท็อปหมดเลย และฉันไม่มีอะไรดีเลย <sighs> ฉันก็เลยเกลียดเขาตั้งแต่วันนั้น แล้วพอฉันก็กลับมาจากทำงาน พอเขาเห็นว่าฉันกำลังโดนดุอยู่ก็พูดขู่ นี่ไม่ได้ให้คอมพี่เขาเอาไว้ให้ลูกเล่นสนุกนะ จากนั้นพ่อก็ยึดแล็ปท็อปไปแล้วบอกว่าเขาจะเอาไปเข้าโรงจำนำ แต่ไม่เกมฉันอยู่ในนั้นนะ ฉันขอร้องเพราะว่าให้คืนแล็ปท็อปมา แต่เขาไม่ยอมฟัง พี่ฉันฉีก costume ของฉันที่ทำกับมือ ส่วนแม่ก็ลงโทษฉันด้วยการขังเอาไว้ในห้องแบบนั้น ฉันนั่งอยู่ในห้องได้แต่ร้องไห้ ทำไมชีวิตฉันถึงได้เจอแต่คนใจร้ายเนี่ยฮะ ฉันอยากเหมือนกับคนอื่นน่ะ ฉันอยากมีพ่อแม่ดีๆ พี่ชายที่ปกป้องฉัน แต่ฉันกลับเจอแต่ซิมแย่ๆจากเกมที่เรียกว่าชีวิตจริงอะ ฉันอยู่ในบ้านต่อไปไม่ไหวแล้ว ฉันก็เลยปีนออกทางหน้าต่างแล้วก็หนีออกมา พวกเขาไม่สนใจที่ฉันหายไปหรอก ฉันไม่รู้ว่าจะไปไหนก็เลยไปที่โรงเรียน มันเป็นทางเดียวที่ฉันจะพออยู่ได้สัก 2-3 วัน โรงเรียนไม่มียามเฝ้า ฉันก็เลยเข้าไปในห้องสมุดได้อย่างสบายๆ ฉันต้องหาอะไรดับฟุ้งซ่านให้ตัวเอง ฉันก็เลยเปิดคอมพิวเตอร์ของโรงเรียน และในตอนนั้นเอง ฉันรู้สึกเจ็บปวด สิ่งเดียวที่สามารถปกป้องฉันและให้ที่พักพิงได้ก็คือ The Sims ฉันรีบโหลดเกมจากอินเทอร์เน็ตและลงเกมเข้าคอมทันที สร้างโลกในฝันตัวเองอีกครั้งหนึ่งและมันดีมาก ฉันติดเกมนี้หนักมากจนไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว เช้าวันถัดมา ฉันก็เจอนาโอมิ ฉันเล่าทุกอย่างให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันบอกเธอว่าไม่อยากกลับบ้านไปหาพ่อแม่แล้ว และอยากอยู่ในเกมแทน เธอบอกว่าฉันเป็นบ้าไปแล้ว แต่ฉันก็ขอให้เธอช่วย และเธอก็ตกลง เธอเอาของกินมาให้และช่วยหาข้ออ้างให้เวลาฉันนั่งเล่นเดอะซิมอยู่ในห้องสมุด ฉันไม่รู้ว่าตัวเองนั่งอยู่หน้าคอมนานเท่าไหร่ แต่ฉันรู้สึกไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว น่าแปลกที่ฉันไม่รู้สึกเหนื่อยเลยสักนิด ตอนนั้นฉันเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ และจะเห็นอะไรที่ไม่มีอยู่จริง แต่มันไม่สำคัญหรอก ฉันสร้างโลกสมบูรณ์แบบเสร็จแล้ว แถมมันยังดีกว่าตอนที่สร้างครั้งแรกอีกด้วยนะ มันคือทุกอย่างในชีวิตฉัน แต่ต่างเพียงอย่างเดียวคือฉันไม่ได้สร้างบ้านตัวเองหรือว่าพ่อแม่แท้ๆ เพราะว่าที่ฉันสร้างก็คือที่ฉันอยากอยู่จริงๆ ฉันรู้สึกพอใจกับตัวเองมากก็เลยอยากเล่าเรื่องนี้ให้นาโอมิฟัง ก็ฉันเลยลุกออกไปจากหน้าคอมสักทีและเดินไปหาเพื่อนตัวเอง แต่ตอนนั้นฉันถึงรู้ตัวว่าเหนื่อยขนาดไหน ฉันเดินลงไปที่ทางเดินโรงเรียน แล้วก็เห็นอะไรแปลกๆ มีเพชรสีเขียวๆลอยอยู่เหนือหัวของพวกนักเรียน เหมือนในเดอะซิมเลยอ่ะ คนนั้นอาจจะร่วมงานคอสเพลย์แล้วก็แต่งตัวมาเฉยๆก็ได้ <laughs> แต่เมื่อฉันมองใกล้ๆ มันคือเพชรซิมจริงๆ ทันใดนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีแดงและนักเรียนคนนั้นก็บอกว่าต้องไปเข้าห้องน้ำก่อน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ฉันอยู่ในเกมแล้วเหรอ ฉันมองไปรอบๆ และเห็นคนมีเพชรเขียวอยู่บนหัวเพิ่มขึ้นอีกหลายคน <laughs> สุดยอดไปเลยเลยค่ะ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฝันของฉันจะเป็นจริงแล้วฉันหลุดมาในเกมแล้วเหรอ ฉันออกจากโรงเรียนด้วยความลิงโลดและเดินผ่านเมืองต่างๆ และคุณรู้ไหมคะว่ามันเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว ต่อหน้าต่อตาเลย ทุกอย่างดูสดใสและเหนือจริง คนเดินผ่านไปมายิ้มแย้มและเพชรเขียวก็เรืองแสงอยู่เหนือหัวพวกเขา ฉันเปลี่ยนทุกอย่างตามใจได้ด้วยนะ ฉันเสกแมวให้ผู้หญิงคนหนึ่งและลบหนวดให้คนแปลกหน้าที่ฉันไม่ชอบด้วย เหมือนกับในเกมเลย เหมือนโลกของฉัน ฉันทำทุกอย่างที่อยากทำได้ ฉันเดินไป 2-3 ช่วงตึก มองไปรอบๆ จากนั้นฉันก็จำบ้านตัวเองได้ มันอาจจะเปลี่ยนเหมือนกัน พ่อกับแม่ฉันอาจจะเปลี่ยนไปตามที่ฝันแล้ว ฉันไม่นึกรีรอและรีบวิ่งกลับบ้านทันที แต่ทันทีที่ฉันไปถึง ฉันก็ต้องผิดหวัง บ้านฉันเหมือนเดิมไม่มีผิด ทุกอย่างรอบๆดูสดใสมีความสุข แต่กลับยังอึมครึมเหมือนเดิมเลย ฉันกลับเข้าบ้านและเจอแม่ทันที คลอเดีย แกไปไหนมาฮะ ใครอนุญาตให้แกออกจากห้องนอน แม่ตะโกน ฉันรู้ตัวว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย พ่อกับพี่ชายฉันปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งและทุกคนก็เริ่มดุด่าฉันเหมือนเดิม แต่ไม่ นี่มันโลกของฉันนะ ฉันคือคนที่สร้างมัน และถ้ามันเป็นจริง ฉันก็จะทำให้พ่อกับแม่เป็นอย่างที่ฉันต้องการ แต่ไม่ว่าพยายามเท่าไหร่พวกเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิม ฉันไม่น่ากลับมาเลย และเมื่อฉันมองตัวเองในกระจกโดยบังเอิญ เดี๋ยวนะ อะไรอยู่บนหัวฉันเนี่ย เพชรซิมอยู่บนหัวแดงแจ๋เลย ฉันกลัวมากก็เลยพยายามปัดมันออกไป แต่ก็ไม่หายไปไหน ฉันกลัวสุดขีดขึ้นมา ปรากฏว่าฉันเป็นตัวละครในเกมแทน และนี่ก็ไม่ใช่เกมของฉันอีกแล้ว ฉันกลัวมาก ฉันรีบวิ่งออกจากบ้านไปที่ถนนทันที โลกที่สมบูรณ์แบบรอบตัวของฉันเริ่มพัง มันเหมือนว่าฉันอยู่ในเกมและมีคนกำลังสร้างมันใหม่ขึ้นอีกครั้ง มันน่ากลัวมาก ฉันเดินโซซัสโซเซไปมาและในที่สุดโลกของฉันก็ดับลง ฉันตื่นขึ้นมาที่ห้องพักของนักจิตวิทยาของโรงเรียน เขาให้ฉันกินยาและช่วยฉันพยุงขึ้น นาโอมินั่งอยู่ข้างๆ ซึ่งเธอกลัวมากเลย เธอบอกกับฉันว่าเธอคือคนที่เจอฉันนอนอยู่ข้างนอกเอง ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้น และนักจิตวิทยาก็บอกว่าฉันมีอาการป่วยทางอารมณ์ ฉันใช้เวลาเล่นเกมโดยไม่หลับไม่นอนมากเกินไป จนสมองฉันแยกไม่ออกว่าอันไหนเป็นเรื่องจริงหรือแต่ง แต่ตอนนี้ทุกอย่างโอเคแล้ว เพราะตอนนี้นักจิตวิทยาเขียนใบสั่งยามาให้และบอกให้ฉันไปนอนพัก รอก่อนนะเดี๋ยวฉันจะเรียกพ่อแม่หนูมา เขาพูดเสริมแล้วก็ออกจากออฟฟิศไป ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้วล่ะค่ะ ไม่มีอะไรจริงทั้งนั้น ฉันแค่อยากอยู่ในโลกที่สมบูรณ์แบบในเกมมากๆ จนฉันหลอน แต่ก็แค่แป๊บเดียว ฉันก็กลับมาสู่โลกความจริง นาโอมิบอกว่าให้ฉันเลิกเล่นเกม ไม่อย่างนั้นฉันจะต้องเป็นบ้าแน่ๆ เพื่อนฉันอาจพูดถูก ฉันควรกลับไปในโลกแห่งความจริง แต่ที่นี่มีอะไรให้ฉันล่ะ พ่อกับแม่มารับฉันและทุกอย่างก็จะกลับเป็นเหมือนเดิม การดุด่าและการลงโทษโดนกักบริเวณไม่หยุดหย่อน ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกอะไรเหรอคะ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในโลกแห่งความจริง หรือว่าชีวิตสมมุติในโลกเกมที่อาจทำให้เป็นบ้าได้ ฉันอยากให้คุณช่วยหน่อย ฉันได้ยินเสียงพ่อแม่มาจากทางเดินแล้ว ช่วยฉันหน่อยนะคะ